ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ่ายนี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับผมอยากให้เขาพูดเกี่ยวกับแนวคิดที่เราเอ่อทำเมนูข้าวมันไก่ สิบเก้า บาทเพื่อช่วยโควิดในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผมเอ่อคือ สิบเก้าบาทก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากนะพี่แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ทุกคนก็รายได้น้อยกันหมดนะในเมืองพัทยายิ่งโดนหนักเลยเป็นพื้นที่สีแดง แล้วก็คนก็จะ เอ่อ เงินก็ใช้สอยมันมันคนมันไม่ค่อยมีเงินกันนะพี่ตอนเนี้ยผมก็เลยอยากให้ เขาซื้อได้ซื้อของกินดีๆซึ่งในราคาถูกๆเนี้ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรขายก็เลยคิดได้ว่าเออข้าวมันไก่มันต้นทุนมันก็ไม่สูงมาก เราก็สามารถทำตรงนี้ได้ว่าเราก็อยู่ได้แล้วก็ ทุกคนในพื้นที่พัทยาก็อยู่ได้ผมก็โอเคครับผม
ครับผมเราขายกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ก็ผมเปิดตั้งแต่เที่ยงครับผมถึงสี่ทุ่มครับ
เที่ยงถึงสี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ปั๊บมีข้าวมันไก่อย่างเดียวนะครับ
มีข้าวมันไก่แล้วก็มีข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะมีเอ่อแกงพวกข้าวแกงอะไรออกมาสักสองสามอย่างอะไรแบบนี้ครับก็ซึ่งราคาถูกเหมือนกันครับ
อืมครับ ครับผมครับ
ราดข้าวอย่างหนึ่งก็ประมาณสามสิบบาทครับผม
พบขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเนาะ
ขายทุกวันครับผมเพื่อซึ่งวันหยุดก็อาจจะเป็นช่วงวันหวยออกครับ
แล้วแล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับการขายมา
เอ่อผมเปิด วันที่สามครับวันข้าวมันไก่เริ่มได้วันที่สามวันแล้วครับ
ที่สามแล้ว ครับแล้วแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ
ผลตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาเห็นป้ายว่าสิบเก้าบาทเขาก็ซื้อง่ายเนาะพี่เนาะสิบเก้าบาทเนาะซื้อไปฝากลูกๆฝากพ่อแม่ที่บ้านก็ยังสามคนครอบครัวสามคนก็ยังราคายังไม่ถึงหกสิบบาทครับพี่
ครับผม ครับผม
จับต้องได้ง่ายๆเลยครับผม
เราเฉลี่ยแล้วพวกขายได้วันละประมาณกี่ห่อได้กี่จาน
อืมตก วันแรกก็ไม่ถึงร้อยห่อนะครับพี่ก็เกือบๆแต่วันที่สองที่สามมาก็ทะลุร้อยห่อแล้วก็วันที่สามเอ่อน่าจะ วันที่สามผมรู้สึกว่าเมื่อวานน่าจะประมาณสองร้อยกว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมหวังว่านะครับ
ครับแล้วสุดท้ายนี้